แฟนคลับต่ายอรทัยหลายคนเริ่มทนไม่ไหว อยากให้คบกันสักทีเถอะค่ะ สำหรับคู่นักร้องลูกทุ่งเรียกได้ว่าเหมาะสมกันสุดๆอีกคู่หนึ่งเลยครับ ระหว่างไผ่พงศธรและต่ายอรทัย ทั้งคู่ออกงานก็จะโดนคำถามอยู่เป็นประจำครับว่าเมื่อไรจะคบกันสักที ต่ายอรทัยเลยให้ความคิดเห็นว่าเราเป็นพี่น้องที่รักกันค่ะ อยู่ค่ายแกรมมี่โกลด์ถือว่าเจอกันบ่อยมากๆ เมื่อสื่อถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นแฟนกันไหมคะ ต่ายอรทัยก็ได้ตอบออกมาว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของอนาคต นั่นก็หมายความว่าแฟนๆยังคงมีความหวังอยู่ว่าพวกเขาทั้งคู่คงไม่มีนักร้องคนไหนเหมาะสมไปกว่าคู่นี้อีกแล้ว ระหว่างต่ายอรทัยและไผ่พงศธรนี่แหละค่ะ บุพเพที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าทั้งคู่เคมีเข้ากันสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การกินการอยู่ ไผ่พงศธรก็ชอบบ้านไร่บ้านนา ชอบท้องไร่ท้องนา ต่ายอรทัยก็ชอบบ้านไร่บ้านนา ท้องไร่ท้องนาเหมือนกันครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเหมาะสมกันด้วยทุกประการทั้งปวง ใครชื่นชอบต่ายอรทัยและไผ่พงศธรก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับ